เป็นเมืองที่สะอาดจริงๆนะครับ แล้วก็เป็นสิ่งที่ทำไม่ไม่ไกลเกินความจริง เพราะว่าเรารักษาความสะอาดกันได้ค่อนข้างดีอยู่แล้วนะครับ วันนี้ต้องกราบขอบคุณพี่น้องนะครับที่มาช่วยกันนะครับ แล้วก็นอกจากจะทำในวันนี้ อย่าให้มันเป็นแค่ตีปี๊บผักชีโรยหน้าไม่เอานะ เรามาแสดงพลังให้เห็นว่าเรารักษาบ้านรักษาเมือง เสร็จแล้วบอกต่อพี่น้องนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพี่น้องเราใช้รถใช้ถนนบอกเฮ้ยอย่าทิ้ง ปทุมอย่าทิ้ง เมืองก็สะอาดนะ หรือคนอยู่สองข้างทางก็บอกเฮ้ยอย่าเอาอะไรมาเกะกะข้างทาง อย่าติดป้าย อย่าอะไรต่างๆ ที่มันทำให้บ้านเรารกรุงรังนะครับ ต้องช่วยกันบอกต่อนะครับ ความสะอาดยั่งยืนจะเกิดขึ้นได้ก็อยู่ที่พี่น้องประชาชน ที่เข้ามา ทั้งอยู่อาศัยเพิ่มเติมของเราแล้วก็ผ่านบ้านเมืองของเราให้ดูดีให้สะอาดนะครับ ตามนโยบายปทุมธานีเมืองน่าอยู่ ซึ่งเป็นไปตามนโยบายของรัฐบาลในเรื่องของการ จัดระเบียบ ความเป็นระเบียบเรียบร้อยของบ้านเมืองนะครับ เราทำก็คือตอนนี้หน้าแล้งเรากวาดถนนกวาดทั้งถนนหลักถนนซอยนะครับป้ายข้างถนนออกให้หมดจัดระเบียบลบรุงรัง สิ่งตกค้างบนผิวจราจรเราเก็บหมดนะครับ เราจะทำมาต่อเนื่องหลายเดือนแล้วนะครับ ถามว่าเมื่อเข้าสู่ฤดูฝนเราก็จะไปเพิ่ม ความเข้มข้นในเรื่องของการระบายน้ำครับ ก็ให้ถนนสะอาดระบายได้ ถนนเป็นถนนท่อเป็นท่อคลองเป็นคลอง
โครงการนี้ทำทั้งจังหวัดเลยครับ
ครับเราทำพร้อมกันทั้งจังหวัดครับ ปทุมธานีต้องเจริญไปพร้อมๆกัน แล้วก็เป็นเมืองที่น่าอยู่ ทุกอำเภอทุกตำบลครับ